สวัสดีครับ พบกับเช้าวันพุธที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ซูมกันให้พี่ๆดูกันชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ แต่ละองค์แต่ละเนื้อครับ เนื้อสวยๆกันเลย เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ตามที่เห็นในรูปกันเลยนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์นี้จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นลงรักทองสามจุดนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ น่าสนใจรับไปเช่าบูชากันนะครับ แบ่งปันให้เช่าบูชากันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สามนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์สวยๆนะครับองค์นี้ รูปลักษณ์หน้าตาของท่านชัดเจนนะครับ โค้งซุ้มชัดเจนนะครับไม่มีรอยบิ่นรอยแตกนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆแห้งๆแก่นๆกันเลยนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ด้านหลังจะมีตาพญาครุฑนะครับ ตาพญาครุฑสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับองค์นี้ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับพิมพ์ทรงสวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ จะลงรักทองสามจุดนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ของท่านนะครับเนื้อของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะประมาณนี้นะครับขององค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับองค์นี้ท่านจะลงรักทองสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับพิมพ์ทรงสวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ลงรักทองสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ซูมให้ท่านดูกันชัดเจนเลยนะครับ ด้านข้างก็จะสวยนะครับจะลงมีลงรักทองแบบนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังของท่านนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ตามพระเก่าๆนะครับเป็นประมาณนี้นะครับเนื้อประมาณนี้กันเลย ขององค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับแตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ ซุ้มสวยๆเนื้อสวยๆนะครับพิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ซูมให้ พี่ๆท่านๆดูกันให้ดูชัดเจนนะครับ เป็นพระเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ อี พี นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับ น่าสนใจรับไปเช่าบูชากันนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เจ็ดนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้สวยมากเลยนะครับ แตกลายงาสวยๆกว่าองค์ที่เจ็ดนะครับ พิมพ์ทรงของท่านก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ขององค์ที่แปดนะครับ ซูมให้พี่ๆท่านๆกันดูชัดเจนนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านก็จะชัดเจนเหมือนกันนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้าจะเป็นพระสมเด็จกับไม้ขีดนะครับ เป็นพระสมเด็จกับไม้ขีดนะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ เนื้อสวยๆ พิมพ์สวยๆกันเลยนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลย อันนี้จะเป็นด้านหน้าของท่านนะครับ ขององค์ที่เก้านะครับ เป็นพระสมเด็จกับไม้ขีดนะครับ ด้านข้างของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ของสมเด็จกับไม้ขีดนะครับ ขององค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังของท่านก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แตกลายงาเต็มแผ่นหลังของท่านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังขององค์ที่เก้านะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อสวยๆเหมือนกันนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ ซูมกับให้พี่กับซูมให้พี่ๆท่านๆสนใจกันนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างขององค์ที่สิบนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับขององค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้จะแตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ด้านข้างขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเป็นองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ เป็นพระเนื้อสวยๆแตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จกับไม้ขีดนะครับ ด้านข้างของท่านนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่สิบสองนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ จะส่งฟรีเหมือนกันกันเลย องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดตามหมายเลขได้เลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับสิบสองรายการกันเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ